คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า 18 ปี จะทำเพื่อความสนุกและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดกรุณาดราม่าอย่างมีสตินะขอรับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมก็มาเจอกับเศรษฐีนะครับ ในช่วงเวลา กี่โมงวะเนี่ย 4:30นะครับทุกคนก็เป็นเกมค่าย PP นะครับ เป็นเกม North Guard อะไรเนี่ย Guardian แอดอ่านไม่เข้าใจนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันชื่อก็ตามนี้เลยนะครับ ชื่อเกมอยู่ในค่าย PP นะครับผมก็เดี๋ยวเราเอา bet ทุน 1,600 bet พัน bet 10 bet เท่าไหร่ดิ bet 9ไปก่อนแล้วกันเนาะ เราค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ bet เนาะ ไม่ใช่ว่าจะซื้อทีเดียวหมดเลยพันกว่าก็ไม่เอานะ รอแบบเฮิร์ตก่อนนะครับแบบนั้นโอเคเดี๋ยวมีแค่5 free game แสดงว่าหน้าลายจะต้องแบบ มีอะไรแบบดีๆนะครับผม ได้วาย3ตัวนั่นไงมาแล้วครับอ๋อ แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าวายอ่ะ จะเป็นรูปแบบไหนนะครับอ๋ออันนี้แบบคว่ำอยู่มุมเลยโอเค โห ยากอยู่นะเนี่ย โอ้วายตัวเดียว level up มี level ด้วย level up สักที มีไหมเอ้าเฮ้ยมีมาจริงเฉย ได้เลเวล2ก็จะได้ตัว Y เพิ่มเยอะขึ้นนะครับทุกคนโอเค แต่ก็ยังไงก็ขาดทุนนะทุกคน อ๋อบวกอีก3รอบเอ้าสวย ได้อะไรเอ่ยโอ้โห ต้องได้หน้าลายแพงๆอ่ะทุกคน level up อีกได้ไหมอ่ะ up อีก โอ้โหไม่ได้ อะไรเลยนะครับ เหมือนได้เพิ่มมาก็แบบฟรีๆยังไงก็ไม่รู้นะ เอาอีก level up อีกแล้วเลเวลที่3แล้วครับทุกคน up จริงว่ะหูยโคตรเยอะ ตัวไปดีดอกนี้รางวัลไหนไปเบาๆที่146นะครับ บวกอีก2 free game ครับผม เอาเรื่องครับ อ๋อ level up ก็จะได้ free game ด้วยโอ้โหดอกนี้ เป็นไงทั้งหน้าไหม โอ้โหแม่เบาๆทำไมมันไม่หนักเลยอะ วายมาขนาดนี้แล้วนะ โหดูดิ ต้องได้รางวัลใหญ่บ้างแหละโอ้โหรางวัลไหนเฉย185นะครับ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเกมนี้ level up อีกทีนึงจะได้เพิ่มฟรีโอ้โหไม่เพิ่ม โอเค ไม่เป็นไรครับก็ได้รางวัลใหญ่หน่อยนะครับก่อนจบไปที่400นะเฮ้ย เท่าทุนนะทุกคนไม่ขาดไม่เกินนะครับผม ก็ซื้อต่อเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยว bet 15ไปเลยไหมมีไหม มี bet 15 18ไม่มีนะครับ ก็ 1,500 ไปเลย เฮิร์ตแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ free spin เดี๋ยวมาดูกันนะรอบที่2จะเป็นยังไงปังหรือพังนะครับใน5 free game เมื่อกี้เราก็ได้อยู่ประมาณ10 free game 10 กว่า free game นะครับเพราะว่ามันมีต่อใน level up นะครับถ้า level up เนี่ยก็จะได้ free game ด้วยนะ เอ้ยทำไมไม่มา up ตั้งแต่แรกเลย <laughs> มาหรือเปล่าครับมาหรือเปล่าอยากเอ้ยมาว่ะทุกคน ผมว่าลุ้น level up เนี่ยมันกว่าเพราะว่ามันยิ่ง up สูงวายยิ่งเยอะนะครับถ้ามาเต็มหน้าเต็มแผงนี่ทุกคนอย่างอลังการนะบอกเลยว่าสีทองทั้งหน้าจอไปเลยนะครับ บอกเลยว่ายังสุด อ่ะเอา up อีกแล้วครับผมเลเวลที่3มา มันละทีนี้ หน้าไหนหน้าไหน เออ รางวัลเมกานะครับ486นะครับผม เฮ้ย เลเวลที่4ทุกคนรอบนี้มันจะเยอะขนาดไหน เอาเรื่องจัดนะครับผม มีใครได้แบบนี้ไหมอะหรือว่าแอดไม่เคยเล่นแล้วมาเห็นแบบนี้มันก็เลยแบบมองว่า มันมองเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> น่าจะได้ถอนเลยไหมอะรอบนี้โอ้โหสวยมี level up ขึ้นไปอีกนะครับทุกคน ไม่คิดเลยว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับถ้า up ขึ้นไปอีกนะ241ครับ ได้ทุนคืนไหมเนี่ย ตัวแพงๆหน่อย สวยอยู่ รางวัลไนท์ไปที่240น่าจะได้ทุนคืนอยู่ทุกคนแต่กำไรจะมีไหมเนี่ย อันไหนคือตัวแพงไอ้พวกรูปคนพวกนี้ไหมอะตัวแพงอะ โอ้ยสวยดีมางี้ รางวัลอะไรเอ่ยรางวัลเซนมาแล้วครับทุกคนมาแล้วไงตัวแพงบอกแล้ว 1,700 เอาเรื่องจัด ปิดท้ายสวยๆ โอเคอยู่ครับ มาอ๋ออันนี้ปิดท้ายอันนี้เหรอโอ้โหเลข3ทั้งนั้นเลยทุกคนงวดนี้ก็ออก3223นะครับผม โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับทุกคนรางวัลไนท์ไปอีก258รวมไปที่ 3,591 นั่นเองนะครับทุกคน12 free spin เนาะ ก็ตอนนี้เป็น 3,600 แล้วนะครับทุกคนทุนมา 1,600 กำไร 2,000 บาท ไม่หยุดไหวเหรอแบบนี้ <laughs> เฮ้ยเอาฟีเจอร์อะไรอีกอะ โอ้โหดอกนี้36ครับได้เพิ่มไหมเนี่ย ได้เพิ่มไหมเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย ที่มันเป็น ลอยๆอยู่นะครับทุกคน 3,700 ผ่านนะครับผมไปต่อครับเอาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ เราตั้งไว้ 3,700 ก็พอแล้วมั้งเนี่ย กำไรเน้นๆแล้วนะ เป็นเศรษฐีต่อไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไงแอดก็ จะพยายามไม่ให้ลงไปกว่า 3,700 แล้วกันเอ๊ะ 3,700 หรือ 3,600 ดีจะได้ตัวเลขแบบ 2,000 นะทุกคนเอา มาว่าทุกคน น่าจะไม่ใช่ 3,000 แล้วแหละโอ้โหหน้าลาย โอ้โหหน้าลายไม่เชื่อมทำไมไม่เริ่มตั้งแต่ช่อง2โอเคเอาเป็นว่าเราเอาแค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหอุตส่าห์คิดว่า มีเสกหน้าเขาเรียกว่าอะไรนอกฟรีเกมด้วยนะแบบนี้นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้เนาะดีเหมือนกันนะครับก็เมื่อกี้เสกแต่ไม่เข้าหน้าลายนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเราได้กำไรมาที่ 2,200 เอ้ย 2,100 นะครับผมไม่ใช่ 2,200 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุนมา 1,600 นะครับก็ ถอน 3,700 กำไรก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคนหักลบกันดูแล้วกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ 2,000 แน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็เกมนี้นะครับรอดเฉยเลยนะเดี๋ยวค่อยไปจัด EP ต่อไป EP ที่ 3 นะครับก็ตามคำขอจากทางเพจ Facebook นั่นเองนะครับทุกคนเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ติดตามเศรษฐีไว้นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมมาตลอดเรื่อยๆนะครับทั้งเดือนนะครับผมเดี๋ยวแจ้งไปทางเพจเนาะเดี๋ยวเจอกันครับบายครับผม